สวัสดีครับ ตอนนี้ ในช่องสามแสบ
วันนี้อยู่กันอยู่ที่ไหนกัน
งานมรดกโลกนะครับ
มีพี่ช้างที่ใช้แสดงแสงสีเสียง
แล้วก็ไม่ใช่กล้วยเขาจะไปลบ
อ๋อเขาจะไปรบเหรอลูกเหรออ๋อ มา นี่มีพี่ช้างเยอะเลย คนเยอะมากเลยคืนนี้เป็นคืน ที่เท่าไหร่แล้วหนอ
เด็กขี่
นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในงานกันนะ เด็กๆเด็กๆ เด็กๆเด็กๆจะเดินเข้าไปดูในงานแล้วดูแสงสีเสียงกันไหม
ครับอันนั้นคือขุนไกรเหรอ
ใช่ลูกขุนไกร อันนี้เขามี พระสุริโยไทย คุณทองด้วง โอเค เดี๋ยวพาเด็กเดินเข้าไปดูข้างในกัน
นี่ไงไฟก็ช่วยมือ
ข้างในก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลย
ให้หนูดูอ่ะพวกเขาช่วย
มีของขายเยอะแยะเลยเต็มเลย
ไม่
รถก็เยอะคนก็เยอะ
หนูอ่ะ ไม่
แต่ว่าทุกคนน่ะอยากมาดูแสงสีเสียงกัน
รู้นะ
ก็จะมาดูการแสดงกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปดูเพราะว่าเราจะเดินดูรอบๆงานกันก่อน
เฮ้ยดูเสียงอะไรอ่ะ ดูเสียงอะไรอ่ะ
เสียงการแสดงมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยด้านนี้เป็น เหมือนจะเป็นตลาดโบราณ คนเยอะเหมือนกัน จัดไฟสวยมาก
แม่ครับใครช่วยหนูเนี่ย หนูเคยดูนะ ไม่ดู
เราจะลงลุยวิบากกันพ่อพามาทางลัด
จะไปทางลัดอยู่ว่องไว
ไป ระวังล้มนะลูก
ทางลัดอันตราย ควร แม่ครับอันนั้นคืออะไรอ่ะ
เอาโคมเขาทำเป็นโดมไฟไงให้เราถ่ายรูปสวยๆไง ว้าวมีสุ่มไก่เต็มเลยบนต้นไม้
โชว์อะไรอ่ะหมวกป้า
ตอนนี้เป็นไฟส
โซน A และโซน
ี
B นะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับ
หมวกฟางเนี่ยพ่อจับ
โซน D โซน E นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ D และ E เลี้ยวซ้ายนะครับโซน
โอเค
C ขึ้นบริเวณตรงกลางหลังอัฒจันทร์ได้เลยนะครับ
อ๋ออันนี้พอมาใกล้ๆแล้วสวยเลย
โซน C ขึ้นบริเวณตรงกลางหลังอัฒจันทร์ได้เลยนะครับ
รอบๆบริเวณงานก็จะเป็นจัดไฟสวยงามอุ้ยมีม้าด้วย โหเด็กๆชอบ ถ้าว่างยังมาเที่ยวได้นะคะ จะหมดวัน อาทิตย์นี้วันที่ 29 วันนี้วันที่ 27 และ มาได้อีก2วัน อันนี้ของพี่โฮโฮ
มันที
มาแล้วพี่มา
ขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดนะครับที่มีบัตรชมการแสดงรอบ1 ทุ่มแล้วนะครับ โชว์ของเราใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ม้าของจริง
ก็จะมีเช่าชุดไทยให้ใส่
ยังไม่เคยเห็นของจริง
มีร้านให้เช่าชุดไทย
ถ้าเขาแล้วหางมันขยับได้ยังไง
เดินงาน
โปรดตรวจสอบที่นั่งของท่านนะครับว่าท่านนั่งในโซนไหนนะครับโซน A นะครับโซน A โซน B นะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับหลังจากเข้าประตูนะครับสแกนบัตรเสร็จแล้วนะครับเลี้ยวขวาเลยนะครับโซน
รอบๆบริเวณงานนะคะ
A โซน B โซน C นะครับขึ้นตรงกลางนะครับบริเวณนะครับ ที่เป็นอุโมงค์ไฟด้านหลังนะครับโซน D และ E เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ
อยากไปดูอันนั้นอ่ะคืออะไรอ่ะ นั่นเขาทำอะไรกันอ่ะ
ช้างไง
ไม่ใช่นั่นน่ะที่เขายืนทำท่าอะไรแปลกๆ
เขาแต่งตัวเฉยๆลูกไปดูดิป่ะ ก็จะมีการแต่งตัวต่างๆ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยพบเคยเห็น ไม่เคยพบเคย
อ้าวนี่ไง ก็จะมีการแต่งตัวต่างๆนี่ เขาก็ยืนให้ดู โชว์ยืนโชว์เพื่อทุนการศึกษา นี่แล้วก็มีซุ้มช้างด้วยสวย ว้าวว่างๆมาเที่ยวกันได้นะคะเดี๋ยวพาเด็กๆเดินงานก่อนนะอ่ะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบอก คนโปรดบอกชวนเดี๋ยวว่างๆมาเที่ยวงานมรดกโลกกันนะครับ พี่โปรดพี่ปื้ม ชวนมาเที่ยวงานมรดกโลกกัน
มางานมรดกโลกกันเยอะๆนะคะ
ค่ะเหลืออีก2วันนะมาเที่ยวกันได
อีก2 วันนะรีบมา
้ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับ เราจบคลิปกันด้วยภาพสวยๆรอบๆงานนะ